สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเสาร์วันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 พี่น้อง เสาร์มื้อนี้มาสายๆพี่น้องเพราะว่าคลิปแรกปล่อยออกไปต้องขอโทษขออภัยลืมเปิดไมค์พี่น้อง <laughs> ลืมเปิดไมค์อีกครั้งหนึงบ้านสว่างชาแนลเฮาก็เลยย้อนกลับมาถ่ายควายงามให้เบิ่งอีกอันนี้ของหอยโองพี่น้องเพิ่นเปิดไว้85 85,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้ สูง148 148ความสูง อ่ะแยกลูกไปเพิ่งแยกลูกไปพี่น้อง ลูกเพิ่นขายไปบักหลายเลยพี่น้อง <laughs> เฮ้ ของเสียองค์มาแล้วจะบ่ห้อยอีก โอ้บ่ขายเพิ่นแล้วอันนี้ของห้อยองค์ ร่องนำคุณตะการพืชผลบราชธานีพี่น้องพูดนะ ใหญ่พี่น้องใหญ่ยาวงามควายงามเพิ่นเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง อ่ะมีเบอร์โทรมีเพิ่นบ่แถวนี้มีหอยแหกเดี๋ยวไปขออนุญาตเบอร์โทรหอยแหกเด้อพี่น้องตัวนี้85ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผมถ่ายลงในคลิปที่1ล่ะถ้าผู้ใดชมคลิปที่1บ่ทันมีเสียงตัวนี้เบิ่งได้เลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรให้หอยแหกเนาะ ไปหาหอยแหก
ผู้เก็บสมุดบัญชีเด็กสีแดงได้เลยนะครับ
85เด้อตัวบักใหญ่เหมือนกันพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับหอยแหกได้จังไดมา
นี่ล่ะของแท้
ของแท้ว่าซั่นของงามแท้เลยมาเบิ่งพี่น้องควายผู้น้อยเนาะ โอ้ยแม่บ่แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยพี่น้องของหอยแหกเปิดจังไดหอยแหก
9,900
9,900บ่ถึงหมื่นพี่น้องควายราคาบ่ถึงหมื่น 9,900 ของหอยแหกพี่น้องอ่ะสายใดฮู้บ่
โอ้จักสายครับ
บ่รู้จักสาย
หลอดสมได้ดีอยู่
โอ้เนาะหลอดแน่นอนตัวเหลืองหุยๆ95เพิ่นเปิดไว้ อัน ตัวบักใหญ่นั่นของหอยโอ่งน้ำเด้อขออนุญาตเบอร์โทรหอยแหกเลย
062
062
485
485 4970หอยแหกรองน้ำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานี
4970
เพิ่นได้แม่สาวหน่อยมา แม่สาวน้อยอยู่บ้านออกหรือเปล่า
อะไรครับ
<laughs> อ้าวลูกสาวออกหรือเปล่า
โอ้ยัง
ยังว่าซั่นยังเดือนหน้าว่าซั่นโอ้เดือนหน้าพุ่นตัวนี้อ้าวมันมาเด้อหอยแหกเด้อขอบคุณหลายๆ ครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้อง อันถ่ายคลิปแรกลืมเปิดไมค์ <laughs> ย้อนกลับมาคลิป2 <laughs> ห้อยเป็นจังไดมาแล้วบ่ห้อยแจ็ค
รอครับ
บ่โอ้เอางัวมาโอ้ไปเบิ่งบักผู้ใหญ่เพิ่นบ้านพี่น้องบักผู้ใหญ่เพิ่น
โอ้จังซี่ละคักแล้ว
<laughs> มาเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่โอ้ยเพิ่นกำลังต่อรอง เบิ่งบักใหญ่เลยพี่น้องบักผู้ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองก่อนมาหาหอยสอนหอยสอนได้ขายแล้วซะบ่
ครับผมอันเวียดเพิ่นสิเอาไปวัดกับ
อุ้ย โอ
ก็เล้ยเอาให้แบ่งให้เพิ่นไปครับตัวเนี้ยปก้ติผมว่าจะเอากลับบ้าน
โอ ขายไปเท่าใดนี่
12,000ครับ
โอ้12หอยสอนเพิ่นหมานแหละพี่น้อง 12เพิ่นขายให้หอยเวียดไปเพิ่นเสียไปหยังก่อ
ครับผม เอาไปทำบุญเอาไปวัดคือ้กันครับเอาไปไปวัดครับแม่น
โอ เอาไปวัดเพิ่นเอาไปปล่อยวัดปล่อยทำบุญเพิ่นว่าโอ
ก็เลยว่าเอาเมื่อเอาก็เอา
้ โอ้ เพิ่นเลยให้ห้อยเวียดไป
กันว่าเอาไปเฮ็ดนะบ่ให้เพิ่นว่าเอาไปทำบุญไม่ได้ค่า
โอ้โอ้ โอ้เพิ่นว่าโอเคอ่ะเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องของห้อยสอน ได้มาตัวเดียวบ่เอ้าตัวแม่ยังตัวแม่
เหลือตัวแม่นี่ครับ ตัวแม่นี่4,500เด้อครับเด้อหน้าคอก
โอ้หน้าคอก 14,500
ครับผม ยางงามเลยครับ
14,500
แม่นครับ
14,500แบบงามสีสันดีๆเนาะ
ครับผมกันมีทรงก็ตามระยะทางครับบวกลบได้นิดหน่อยครับ
สีสันงามกันเนาะ โอ้บวกลบได้นิดหน่อยถ้ามีทรงพี่น้องนี่ควายแม่สาวหน่อยงามงามหน้าตาดีโอ้ยสีสันดีครับพี่น้องตัวนี้14,500อุ้ยงามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งควายเพิ่นงามพี่น้องเออ โอ้ของพ่อสอนมุกดาหารพี่น้อง 14,500ถ้ามีทรงนี่ก็จะเพิ่มแน่แต่ว่าถ้าหน้าคอกนี่14,500เพิ่นเปิดไว้พ่อสอนแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสอน
093ครับ
093 018
018 6199ครับผม
16199พี่น้องแม่สาวหน่อยต่อรองเอาพี่น้องหน้าคอกคือ 14,500แต่ว่าถ้าให้ส่งนี่ตามระยะทางคิดเอาเนาะ
ครับผม
โอเคเอาขอบคุณได้หลาย มาเบิ่งบักผู้ใหญ่ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านนี่ ขายยังไงเปิดยังไง เปิด65เนาะเปิดไว้สูงเท่าไหร่ฮึ155ความสูงอุ้ยเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตสุดรอพอพันสายเผือกพี่น้อง65ราคาเบาๆพี่น้องอุ้ยใส่งานมีลูกเต็มบ้านมีหวานเต็มสวนเลยที่พี่น้องตัวนี้ เฮ้ย โอ้พูดอ่ะบักใหญ่เลยพี่น้องบ้าดใหญ่เบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องบุ้ยพอพันสายเผือกยาวอาลาดเลยพี่น้องใหญ่ยาวงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลยพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะอุ้ยเล็บแข้งขาหน้าตาตนโตแต่ว่าถ่ายบ่เต็มปานใดเท่านั้นล่ะพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเนาะบักผู้ใหญ่ตัวนี้พี่น้องแต่ว่าเป็นพอขอกพอขายพอพันแหละพี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ094 359 6360พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้อุ้ยบักใหญ่อีหลีพอพันพี่น้อง <laughs> มาแล้วสบ่ ขายรูปคือเก่าเพิ่นว่าขายเอาชื่อเสียงเพิ่นว่า <laughs> ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องตัวนี้65เนาะเอ้ยขาดทุนอยู่บ่65 <laughs> ขาดตัวท่านดูนะโอ้ ยังขาดทุนอยู่นะขายเอาชื่อเสียงเพิ่นว่า ห้อยบอลไปใส่ล่ะอันกันหาชาลีห้อยบอลได้พี่น้อง 11,000 ได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ห้อยบอลไปใส่เนาะเจ้าของเพิ่น รออยู่แถวนี้แหละเนาะอันนี้ 11,000 2ตัวผู้เพิ่นแยกแม่ไปเมืองหันนี่เพิ่นว่า ตัวน้อยๆตรงนี้เอาไปเลี้ยงโอ้ยขนาดเลยพี่น้องตัวนี้ สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่ <laughs> 11,000 2ตัว2ตัวนี่พี่น้อง 11,000 น่ะพี่น้องเขาห้อยบอล อ่ะ เอาเบอร์โทร นำกันก็ได้เนาะห้อยบอลเอาขออนุญาตเบอร์โทรไหม094 359 6360พี่น้อง11เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ 11,000 ของห้อยบอลอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เพิ่นเปิดไว้อัน ห้อยหยังก่อนล่ะ ปอนห้อยปอนจากโคกเจกจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานีมันคลองอะไรเด้อดิ <laughs> เพิ่นจะไปใส่เจ้าของเพิ่น เท่าไหร่ก็ตัวนี้ เท่าไหร่ก็ตัวนี้
37,000 37,000 37,000
370,000โอ้ยพี่น้อง แต่ถ้าหักเถอะพี่น้องเอาไปเลี้ยง ไม่แต่หัก <laughs> รถนั่น110,000ว่าซั่นของห้อยบอลนั่น110,000 37เพิ่นว่าพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง30,000 3,700เพิ่นว่า โอ้บักปูน้อยพี่น้องเนี่ยปูน้อย นี่น้อยนี่ไปแยกแม่ไปพี่น้องอ่ะ
กูหาบ่เห็นหนวด
อันนี้ของผู้ใดสั่นอันนี้โคมนี่คือกัน
เออ
เปิดจังได
5,500
ตัวละบ่
เออตัวละ5,500
55นั่นคือกันบ่55คือกันใช่ครับ
ตัวละ5,500
55
ขายเลยตัว55
50,000 5,500ไปว่า50,000อีกแล้วไปว่า50,000อีกแล้ว โอ้ยแม่สาวหน่อยพี่น้องเอ้าตัวนี้ตู้จังหน่อย
เป็นบ้าว่ามันเป็นตัวไหนมันก็รูปตัว
ตัวนี้ พี่หน่อย เอ้าเท่าไหร่ก็เว้าดีๆเว้าดีๆใส่
ตัวนี้มัน7,300
73ตัวนี้73ตัวนี้
4,800
48โอ้ยพี่น้องแม่สาวทั้งสองโอ้ตัวนี้สวยได้นี่เขาสวยพี่น้องเขาบีเขาเอิ้นเขาบี43
48
48 5 70เท่าไหร่กัน
73
73โอเค อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
065
065
215
215 4423พี่น้องเพิ่นมาจากร่อนคุณคือกันบ่
4423 ครับ
โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่สาวหน่อยเด้พี่น้องนี่73กับ48เนาะโอเคอ้าวสาวหน่อยทั้งสองพี่น้องเนาะอ่ะ
ตัวนี้3,700ราคาจริงราคาตัวนั้นบ่
ตัวนี้11,000ของหอยบอลหอยบอลอ่ะ37เอาขออนุญาตเบอร์โทร
093 93 431
093 431
6109
6109ผู้ใดสนใจโทรมา37พี่น้องบักผูหน่อยตัวนั้นงามๆเอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆ <laughs> หอยโอ่งมาแล้วบ่มื้อนี้ มาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าหอยโอ่งแม่บักใหญ่ทายถ้ำล่ะเด้มึงหันนี่ถ่ายคลิปแรกลืมเสียงบ่มีเสียงเด้ <laughs> ก็เลยขอเบอร์โทรนำหอยแหกเอาเบอร์โทรหอยโอ่งก็ได้เอา
093
093
075
075
3380
3380แม่บักใหญ่เด้พี่น้องตัวนั้น85เพิ่นเปิดไว้ผมทายถ้ำล่ะล่ะสูง148เนาะ148บักใหญ่พี่น้องแยกลูกแล้วดำปึ๊ดนั่นทุนน้องบักใหญ่นั่นเอา <laughs> มาทางพี่น้อง แม่นี่ผมก็เปิดไว้แล้วพี่น้องแต่ว่าก็ลืมเสียงนะพี่น้องเนาะมาเปิดใหม่เนาะ ขออนุญาตอีกครั้งหนึงพี่ครับเพราะว่าลืมเสียงคลิปแรกเปิดจังใดก็โคมนี่40บ่ 40,000เพิ่นเปิด
เปิดไว้ 40,000
40,000เพิ่นว่าพี่น้องเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องลูกงามแม่บักใหญ่140หยังก็คือแม่นี่
143
143ความสูงแม่เพิ่นเด้พี่น้องอู้นี่ตอบโจทย์ได้เลยผู้ใดอยากได้ควายแม่พันธุ์140บวกตัวนี้ล่ะ143แล้วก็ลูกสาวงามพี่น้อง40,000เพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆพี่น้องราคาเบาๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาจากร่องน้ำคุณน้ำกันนะพี่น้องเนาะ จากน้ำผู้ซอยโองพุ่นละเนาะ
กันละ
บ้านโคเก๊กเอาเบอร์โทรห้อยแหกก็ได้เนาะเบอร์โทรห้อยแหกห้อยโองห้อยเวนิดเนาะห้อยเวนิดได้เบิดเลยเพิ่นมาน้ำกันพี่น้องอ้าว
อยู่วันเดียวกัน
40,000อ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมนี่ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรเพิ่น ตัวนี้สายเนื้อ สายเนื้อเนาะเปิดจังใดก่อน 295พี่น้อง 29,500 คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อนุญาตเบอร์โทรป่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
080
080
487
487
6140
6140เนี่ยใส่เบอร์นี่ก็ได้เนาะใส่น้ำกันก็ได้พี่น้องนี่40เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกใส่เบอร์นี่เลยต่อรองน้ำกันมาขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อครับผมให้ได้ขายเบอร์สู้โตครับผม ขออนุญาตลูกสะดวกบ่
ครับผม
เปิดจังไดลูก
29,000
สองอย่างก่อน
29,000ครับ
29,000เพิ่นเปิดไว้29,000ยาวอาลาดพี่น้องต้นโตดีๆยาวอาลาดแม่พันธุ์นี่พี่น้องแม่พันธุ์สูงอยู่ประมาณ130บวกเนาะ135ได้นะพี่น้องโดยประมาณเขาหลวยเขาเอิ้นเขาหลวยเขางามวงเขาเปิดกว้างพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโต 29,500 บ่
ครับผม
โอเคนะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098ครับ
098
634
634
8144ครับ
8144เพิ่นมาจากไสลูก
ตะการครับ
ตาการคือกัน บ้านใดฮึ โอ้บ้านสะพือตัวนี้เพิ่นมาจากสะพือตาการพืชผลบุราชธานี อันฝ่าวโทรมาซื้อน้ำเพิ่นเด้อพี่น้อง 29,000 ราคาพอต่อรองของเพิ่นเพราะว่าแม่ใหญ่แม่แยกลูกมา เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็จะไปเที่ยวงานบุญเนาะ <laughs> บุญบ้านสะพือบุญใหญ่เพิ่นวัดบุรพาเนาะ หมอลำ3คณะดัง3มื้อเรียงกัน30 31วันที่1เนาะ วัดบุรพา เมื่อแรกกับปฐมบันเทิงศิลป์บ่ หรือระเบียบก่อน
ระเบียบ
แล้วก็ปฐมแล้วก็ใจเกินร้อย3คณะดังประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นผู้ใดอยู่ไกลแถวนั้นไปชมงานได้ไปเอาบุญวัดหลวงปู่โทนเนาะโอเคขอบคุณหลายๆลูกมัน สวัสดีครับโอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่เพิ่นกำลังต่อรองมาเบิ่งสายเผือกแม่พันธุ์สายเผือกเปิดจังไดครับ
ก็เขาบอก
เปิดจังไดนี่
เบอร์โทรบ่
เบอร์บ่เปิดจังได
20,000 กว่าเด้
สองเท่าไหร่ฮึ
23
23,000แม่พันธุ์สายเผือกเนาะแม่สาวอยู่เนาะแม่สาวอยู่งามๆพี่น้องเบิ่งติล่ะต้นโตดีๆ 23,000 ต้นโตดีครับพี่น้องสายเผือกตัวนี้สูงอยู่ประมาณ130บวกเนาะ130บวกได้พูดงามครับ23เลยพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ บักปูนี่
เหลืออยู่ 17,000
เหลืออยู่ 17,000เพิ่นว่าบักปูใหญ่ 17,500 17,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักปูใหญ่เด้พี่น้องสูงอยู่อ่ะ2ตัว23 17,000ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรเพิ่นเอาให้มันเลยอยู่บนเฮามันเพิ่นเอาให้อยู่
ใส่
ไอ้น้อยเอาให้อยู่คนบ้านเดียวกัน
โอ้บ่โอ้บ้านสะพือเบอร์เดียวกันนั่นมือหันเนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อเบอร์มึงหันเด้อพี่น้องเบอร์มึงหันเด้อบ้านสะพือคือกันหอยเทียมเพิ่นได้โตใหม่ มาขออนุญาตเบอร์อัน
บ่ได้นอน
หลายๆนั่นได้ขายแล้วบ่เบิดล่ะเหลือตัวเดียวนี่เปิดจังได๋หอยเทียมบาทนี่
15,000ครับ
15เพิ่นเปิดไว้ ตัวนี้แห้งใหญ่แห้งถือพี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้ใหญ่กว่าพวกมือหันนี่15เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องต้นโตดีโครงสร้างดีอ่ะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดซ้ายขุนของหอยเทียม15เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเทียม <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทร ขออนุญาตเบอร์โทรให้เทียม
063
063
057
057
1821
1821พี่น้องห้อยเทียมบ้าน
บายคนบ่เต้นได้บายหำคน
ดอนเพิง <laughs> ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้ปะกูน้อยมา15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปขุนต่อยอดได้พี่น้องมันมาได้ห้อยเทียมได้ขอบคุณหลายๆครับผม อ้าว เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งผู้น้อยบ่ตัวนี้ ขออนุญาตครับผมผู้น้อยบ่นี่ โอ้แม่สาวหน่อยเปิดจังได๋ครับ
20,000 ครับ
20,000 กับ 1,000แม่สาวหน่อยโอ้สีสันดีดีขนดีพี่น้องงามดี20,000 กับ 1,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาซื้อเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม สายดังอยู่ได้สายลูกมีเรามีก่อได้เบิ่งลักษณะตนโตหน้าตา 20,000 กับ 1,000นี่เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้อง อ่องข้อชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยใดเลยขวัญมงคลมีพร้อมพี่น้องแม่สาวน้อย 20,000 กับ 1,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ฮู้พ่อเพิ่นบ่ฮือ
โมโหครับ
บ่ฮู้แต่ว่าสายดังแหละเนาะเบิ่งลักษณะลูกเพิ่นแล้วเบิ่งลักษณะตนโตเพิ่นแล้วพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรจำบ่ได้ที่ครับ
โอ้มันจำเบอร์โทรบ่ได้ <laughs> โอ้เมื่อเช้านี่ได้อยู่แต่ว่าเสียงบ่มีเมื่อเช้านี่อยู่ในคลิปที่1พี่น้องผมถ่ายแล้วเสียงบ่มี เบิ่งเอาเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกเบอร์โทรอยู่เมื่อเช้าอีกผู้นึงเนาะเพิ่นบอกเบอร์โทรแล้วนะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมอันนี้คลิปนี้ผมเคยถ่ายอยู่ในคลิปที่1แต่ว่าเสียงบ่มีพี่น้องตอนนั้น ต้องขอโทษขออภัยอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาเบิ่งแม่สาวหน่อยอีกตัวนึงพี่น้องงามๆตัวแม่สาวหน่อยตัวนี้ งามครับเมื่อเช้าท้ายถ้ำแล้วคือกันพี่น้องแต่ว่าเสียงบ่มีต้องมาขออนุญาตเพิ่นใหม่ขออนุญาตใหม่เด้อครับเสียงบ่มีเมื่อเช้านี้ <laughs> ลืมเปิดเสียง
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ก่อน
16ครับ
16ล่ะเนาะเหลือ16พี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยงามๆพี่น้อง
ลดแล้วลดแล้วสิกลับบ้านแล้ว
ลดแล้วสายมาแล้วตลาดไก่ไหว้แล้วพี่น้องเพิ่นเลยลดลงมาเหลือ16อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้ <laughs> เบอร์โทรครับผม
ก้อยบอกเบอร์โทรคนนี้ก่อน
064 676 1464พี่น้องผู้ใดสนใจ 16เพิ่นเปิดไว้ลูกเก้าเจริญนี่สายดังเลยพี่น้องนี่
ลูกเก่าเจริญนะครับ เบื้องหางบักใหญ่นะครับ
16 เนาะเบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นงามๆเนาะถ่ายงามคือพี่น้องต้นโตดีๆเพิ่นเครื่องงามถ่ายงามพี่น้องงามครับพี่น้องพุ่นน่ะผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองกับผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผม
มาแล้วบ่เฮามาแล้วบ่
แต่เลี่ยมค่าน้ำมัน
โอ้พอได้ค่าน้ำมันท่าน ยางมาทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายของหอยนั่นก็ถ่ายแล้วเมื่อเช้าแต่ว่าก็ลืมเสียงแล้วพี่น้องเนาะ อันหอยนี้ได้จากไดมาสายเนื้อ เปิดจังไดนี่
เปิดไป14,000ครับ
14สายเนื้อ14พี่น้องเอาไปต่อยอดพี่น้องเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเอาไปต่อยอดได้ง่ายๆ14เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นกำลังจูงมา14เนาะหอยนิดเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนิด
088
088
347
347
2781
2781หอยนิดสะพือพี่น้อง14เพิ่นเปิดไว้สายเหนือที่พี่น้องเอาไปต่อยอดได้ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใด ครบหรือยัง โอ้หอยยางหอยยาง
ไปเอา1,500ไป
<laughs> อ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย เพิ่นมาล่ะมาแล้วบ่ห้อยเอเหลือจักตัว เหลือจักตัว เหลือ2ตัวตัวนี้รายละ14แม่นบ่หรือเท่าไหร่โอ้12เท่านั้นบ่บัด โอ้เพิ่นเหลือละรายละ12แล้ว12อีหลีบ่10เท่าไหร่16 15บ่ตัวนี้ตัวนี้15ตัวนั้นเด้14ตัวนี้14พี่น้องมื้อเช้าก็14อยู่ตัวนี้16เออ15ตัวนี้15เพิ่นเปิดไว้ของห้อยนันพี่น้องของห้อยนันเพิ่นเปิดไว้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมานแล้วบ่ หมานแล้วบ่โอ้หมานแล้วผู้ใหญ่บ้านหมานแล้วมื้อนี้เพิ่นได้มาแล้วอ่ะ มื้อเช้านี่มาถ่ายเพิ่นล่ะแต่ว่าลืมเสียงเลยมื้อเช้านี่เสียงบ่มี <laughs> ก็เลยกลับมาใหม่ <laughs> 14 15เนาะห้อยเอเนาะ ของห้อยนันห้อยเอเพิ่นหมานแล้วล่ะเหลือเท่านี้ล่ะเพิ่นว่า มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น พี่น้องนี่15เด้พี่น้องตัวนี้15 15ทายทำให้เพิ่นเดี๋ยวจะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนาะ15แม่เด้แม่สาวหน่อยเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนั้น14เพิ่นเปิดไว้อันนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้14มาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเอ
เบอร์โทร085
085เท่าไหร่ก็
657
657
1203
1203ห้อยเอพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใด15เนาะนี่เนาะ14นี่แม่สาวหน่อยเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม มึง ใส่ก่อนครับผม
มันครบว่าตลักแต่
ใส่ก่อน ครบครบ ครบครบอัตลักษณ์ควายไทยครบเลยแม่สาวหน่อยตัวนี้ตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ครบพี่น้องอ่ะ15เด้อมันมาเด้อห้อยเอเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะ มาเฮาให้นิดอีกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ขายยากอยู่บ่มื้อนี้ ขายยากว่าซั่น <laughs> แม่บ่นี่
ผู้
โอ้ยผู้ซะบ่เอ้าคือมาหน้าคือแม่สิบักผู้เด้พี่น้องตัวนี้เปิดจังได
22,000
เท่าไหร่ก่อน
22
22พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ 22,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ 22,000 ห้อยนิดเพิ่นเปิดไว้จากตะการพืชผลโบราณธานียาวเนาะเนื้อหนังดีต้นโตดี22เพิ่นเปิดไว้โอ้โตใหญ่เด้พี่น้องบ่โตน้อยเด้แต่ว่าสูงปานใดแต่ว่าโตใหญ่ห้อยนิดเพิ่นไว้สายเนื้อพี่น้องสายต่อยอดเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
082 ครับ
082
668
668
7204 ครับ
7204พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม สำหรับ คลิปนี้ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร หลังจากถ่ายทำคลิปแรกไปลืมเสียงพี่น้องกลับมาทบทวนควายกับเบิดไปแน่แหละนะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยในคลิปแรกผมก็จะพยายามใส่เสียงเข้าไปถ้าจำเบอร์โทรเบอร์ได้ผมก็จะสอดแทรกเบอร์โทรเข้าไปให้ราคาไปให้ถ้าจำได้เนาะพี่น้องเนาะในคลิปที่มันบ่มีเสียงเนาะพี่น้องเนาะก็สิปล่อยให้พ่อแม่น้องรับชมเพราะมีแต่ควายงามคลิปแรกพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมย้อนกลับมาควายส่วนใหญ่ก็จะเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลที่ให้ความเมตตาติดตามชมแล้วก็ ยอดติดตามจนถึง50,000 sub แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ